เอาจ้าเร็ว นี่จ้าเร็วจ้าจ้า นอนโอ้ยพี่ลองบอกช่วยด้วยพี่ปื้มช่วยด้วย สวัสดีครับสวัสดีแม่ซีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่น้องดาวออกไปแห่นะครับไม่ได้กลับนะครับ3 วันนะครับพ่อเลินก็ไม่อยู่เราก็เลยต้องมาฝึกน้องจันเจ้า รอพ่อเลินนะครับผมเอา จ้าเร็ว นี่นะครับ เราก็ฝึกรอจ้าจ้าดีๆจ้าดีๆเร็วจ้า จ้าดีๆเร็วจ้าเร็ว จ้าลง นี่นะครับ เราก็มาฝึกรอพ่อเลินนะครับพ่อเลินบอกให้ฝึกน้องไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวน้องลืมนะครับผมแม่สิ แล้วก็ย่างใส่ได้เลยบ่นี่เอ้า เห็นไหมนี่กล้วยเนี่ยเอ้ามาทางนี้เร็ว เร็ว จ้าเร็ว จ้าเร็วโอ้โหถอยหลังบานโอ้เกียร์ถอยรุ่นนี้มีเกียร์ถอยพร้อมเว้ย ดูนะครับเกียร์ถอยครับเกียร์ถอย หันมาดีๆจะถอยหลังทำไมเอาเร็ว จ้า จ้าเร็วเกียร์ถอยจ้าเร็วย่อลงย่อ เสียง เดี๋ยวเราต้องลองบอกให้ใช้เสียงด้วยนะครับแม่สิว่าจะได้ไหมนะครับ โอ้ย ตอนเช้าก็จะบอกง่ายหน่อยนะครับหิวนะครับตอนเช้าก็จะฝึกง่ายหน่อยนะครับแม่ซีครับ เอามานี่แล้วเอาอิ่มละบานนี่ อิ่มละบานนี่อิ่มละเลนละบานนี่ มานี่เอา เท้า เอาย่อ ย่อจ้าเร็วจ้า จ้าเร็วนี่จ้าเร็ว จ้าเร็ว โอ้ยกินอยู่กินอยู่ เอากินอยู่จ้าเสียงจ้า จ้าดีๆจ้าดีๆแล้วจ้าไหมแล้ว เร็วลองเอาเสียงนำเร็ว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 เกียร์ถอยเกียร์ถอยไม่หันนะเดี๋ยวนี้ไม่หันนะเดี๋ยวนี้มีเกียร์ถอย พ่ออิ่มแล้วก็บอกยากแล้วครับแม่พี่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการฝึกน้องนะครับแม่ซีเราใช้เสีย เราใช้กล้วยนะครับใช้ของกินเวลาน้องหิวนะครับจะฝึก ช่วงตอนเช้านะครับ ตอนเช้าแล้วก็ ตอนที่น้องหิวนะครับเป็นส่วนมากนะครับแม่ซีครับเอามา นี่กล้วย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 เอา มาเร็ว อย่าไปโชว์แม่ซีที่ล่ะไม่ต้องเล่น อุ้ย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 สิไปเล่นโชว์อย่างบ่มีน้ำหรอก มานี่นี่เร็วโอ้ยเนาะ ขึ้นมาขึ้นมาในถอยหลังขึ้นมาเบิ้ง อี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  ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยเอาจ้าเร็ว จ้า จ้าไหนจ้ายังไงเกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลัง เอ้ยเนาะ จ้าเร็วเอาให้มาดามดีกว่ามาดามจ้าเร็ว ดูมาดามจ้าดูจ้าเสียง จ้า นี่ดูเนี่ย เอ้ยเพื่อนอยากกินนะเพื่อนหวงเพื่อนว่าให้แม่กินน้ำเว้ย เอ้ยแม่ได้กินแล้วเว้ยเอามานี่แล้ว นี่พี่ปื้มมีอีกแล้ว เจ้าพี่ปื้มมีอีกแล้ว เร็วเร็วพี่ปื้มมีอีกเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จ้าเร็วจ้าจ้าเออนอน โอ้ยจ้ายังไงจังมานอนเอาจ้าจ้าท่านี่มึงเอา นั่งจ้าท่านี่เร็วจ้าเร็ว โอ้ยังไม่ได้นะครับพ่อเลินยังฝึกไม่ครบนะครับ กำลังได้สวัสดีแต่พ่อเลินจะฝึกให้น้อง คานนะครับเราต้องรอดูนะครับมาจ้าเร็ว เร็วเร็วเร็วจ้า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกล้วยเนี่ย เอาเกียร์ถอยหลังเดี๋ยวนี้ไม่หันนะครับเกียร์ถอยหลังนะครับเดี๋ยวนี้โอ้ยยางถอยหลังเอาอันนี้ไหมเอาเรามานี่แปลกก็มูหรอมานี่เอา จ้า จ้าย่อลงจ้าเออ โจ้เอ้ย จ้าดีๆงั้นไม่ให้กินนะจ้า จ้าเร็ว ไม่เอา เดินชนอย่างเดียวเลยเห็นของกินเนี่ยเอาจ้า ย่อลงโอ้ยศัตรูอ๋อเขาไม่อยากทำเขาเห็นศัตรูเขาเหรอ เดี๋ยวให้พี่หลงกินนี่พี่หลงมากินกล้วยนี่เร็ว พี่หลงเอา กินไหมเออไม่กินอ่ะเอาเร็วจ้าเร็ว เจ้าจ้าจ้าเจ้าพี่หลงมาแล้วเจ้าเฮ้ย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 พี่หลงเฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วเฮ้ยพี่หลงบอกช่วยด้วยพี่ปื้มช่วยด้วย หรือเขาไม่ยังออกไปเร็วลงออกไปเดี๋ยวน้องเจ้านี่โกรธนะจ้า เฮ้ยเอาแล้วครับไม่ทำอะไรแล้วครับโกรธแล้วครับโกรธหูผึ่งเลยครับโกรธหูผึ่งเลยครับโกรธแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบันเทิงจริงๆบ้านนี้นะเฮ้ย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  เฮ้ยจันเจ้าโกรธแล้วจันเจ้าโกรธแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยจันเจ้าโกรธแล้วครับโอ้ยจันเจ้าโกรธแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจันเจ้าโกรธแล้วเฮ้ย พี่หลงออกไปแล้วออกไปแล้ว เอ้ยพี่หลงมาหยอกเล่นเฉยๆอุ้ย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  หางสั้นทีรีเฮ้ยเครียดเครียดเอ้ย เครียดเครียดเอ้ย เฮ้ย เอามาจ้าก่อนเร็วพี่ปื้มจะให้กินเรา เร็วๆ เอาเห็นไหมเนี่ยพี่ปื้มงอเอางององอ เออเอางอ เอางอคนกันนี่เดี๋ยวงอไปเนี่ยเอาเดี๋ยวงอเอาอู้เครียดเครียดเครียดอู้ อู้เครียดเครียดเครียดเอา เร็ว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  ยังไม่หายโกรธอีกแล้วเนี่ยพี่ปื้มหยอกเล่นเฉยๆ เอานี่ กินไหมกล้วย พี่ปื้มง้อ เฮียอีกแล้ว ไปเฮ็ดซาซาตีล่ะ นะเฮ้เฮ้เอา ต้องมาง้อกันก่อนนะครับไม่ดีเอาย่อจ้า จ้าเลยจ้า จ้าเร็วจ้าเร็วจ้าเร็ว ไม่วันนี้บ่เห็นยังเล่บาทนี่ จ้าเร็วจ้าอิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับแม่ FC ครับ อิ่มแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เฮ้ยงอนละ งอนละ งอนพี่ปื้มแล้ว พี่ปื้มเอาไปให้น้องเจ้ากินก่อนไงโอ้เอาไปให้พี่หลงกินไง ทำท่าไงเจ้างอนแล้วต้องมาง้อเอานะครับแม่ FC ครับ ต้องมาง้อเอานะครับไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ย อร่อยครับอร่อยครับอร่อยฮะไปแล้วครับไปแล้วครับ เราก็ฝึกได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงก็ฝึกอีกตอนเย็นก็ฝึกอีกนะครับ อันนี้ขอป้อนก่อนนะแม่ FC ครับ เอา กินไหมเนี่ย กินไหม เอา เร็วๆ เอาคนมาหงอไปอย่างคือมาเขียดคาเขียดแน่แล้วนี่ เอา หนูไม่ทำอะไรเลยหนูไม่ทำอะไรเลยหนูโกรธหนูเครียดหนูเครียดประสัน อ้าวพี่ปื้มไม่กินแล้วไม่ฝึกแล้วเอาเร็วๆเอากินไหมเนี่ย เอาไม่กินเอาไปให้แม่แป้งดีกว่าไม่เล่นกับเป็นเจ้าแล้วนะ นะครับประมาณนี้นะครับแม่ FC ครับเอาถ้าให้แม่แป้งอ่ะ นั่นย่ามก็เอาไม่แม่ไก่หวง โอ้ยนะครับ หือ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 หวงหวงแม่ดิหวงแม่ดิ หือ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  ประมาณนี้นะครับแม่ FC ครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห ชนค่ะชนชน ดื้อจริงๆเลยเนี่ยจันเจ้าเนี่ย ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับผม